ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราแล้วเนาะก็ยังมีบอลอีกเยอะเลยให้มาคุยกัน แต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากบอลสโมสรยุโรปมาเป็นบอลทีมชาติกันหน่อยนะ ช่วงนี้มีบอลทีมชาติเตะก็คือบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะ ส่วนบอล ถ้วยสโมสรยุโรปอะไรก็ยังมีเตะกันอยู่เรื่อยๆนะ แต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยแล้วกันเนาะ เป็นฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพวันนี้เลือกคู่นี้มาคู่เอกเลยสำหรับค่ำคืนนี้เป็นไนจีเรียเจอกับอียิปต์เล่นกันที่สนามกลางนะ เพราะว่าเนชั่นคัพนี่แข่งที่แคเมรูนนะ วันนี้เล่นที่สนาม ลูมูเดนะแอดเจียนะที่แคเมรูนนะสนามชื่อค่อนข้างอ่านยากเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องผมหน่อยแล้วกันนะช่อง Soccer Sniper ก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้กันบ้างไปดูกันเลย วันนี้ไนจีเรียเจอกับอียิปต์เล่นกันที่สนามกลางนะเป็นนัดแรกของทั้งคู่เลยนะ อุณหภูมิที่ แคเมรูนก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะ สิบแปด องศาแอฟริกาก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ไม่ร้อนนะยังอยู่ สิบแปด องศาก็สบายๆนะมาดู head to head ของคู่นี้กันก่อน head to head ของคู่นี้ สิบ ปีให้หลังนี่เพิ่งเจอกันมาแค่สามหนนะมีตั้งแต่นู่นละ สองพันสิบ สองพันสิบหก สองนัดนะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งหมดนะเป็นทางฝั่งอียิปต์ทำได้ดีกว่านะอียิปต์ชนะไปสองแล้วก็เสมอหนึ่งไนจีเรียสามนัดหลังสุดนี่ยังไม่เคยเอาชนะอียิปต์ได้เลยมาดูตารางคะแนนของกลุ่มนี้กันหน่อยนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมนะเป็นกลุ่ม D ในแอฟริกันเนชั่นคัพมีไนจีเรียมีอียิปต์มีซูดานแล้วก็มีกินีนะสี่ทีมทีมวางสองทีมก็เป็นไนจีเรียกับอียิปต์แล้วก็มาเจอกันในนัดแรกนะ มาดูฟอร์มหกแมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมกัน ไนจีเรียหกแมตช์ล่าสุดนี่ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง นัดล่าสุดนี่ เล่นกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหมดเลยนะนัดล่าสุดนี้เสมอเคปเวอร์เด้ไปได้ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีชนะไลบีเรีย สองศูนย์ ชนะแอฟริกากลาง สองศูนย์ แพ้แอฟริกากลาง หนึ่งศูนย์ ชนะเคปเวอร์เด้ สองหนึ่ง แล้วก็มีชนะไลบีเรีย สองศูนย์ ก็เป็นผลงานที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยของไนจีเรียชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนทางฝั่งอียิปต์อียิปต์หกแมตช์ล่าสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยนะฟอร์มใช้ได้เลยชนะสี่เสมอสองก็เป็นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนกันนัดล่าสุดชนะกาบองมา สองหนึ่ง เสมอแองโกลา สองสอง ชนะลิเบีย สามศูนย์ ชนะลิเบีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกาบอง หนึ่งหนึ่ง แล้วนัด สุดท้ายก็เป็นชนะแองโกลา หนึ่งศูนย์ ก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลย ถึงได้เป็นทีมวางของสองทีมในแอฟริกันเนชั่นคัพนะสำหรับสองทีมนี้ไนจีเรียกับอียิปต์ มาดูประตูได้เสียของทั้งสองทีมกันหน่อย ในช่วงหกนัดหลังสุดนะเฮ้ยช่วงแปดนัดหลังสุดนี่ที่ ไนจีเรียและอียิปต์เล่นไนจีเรียแปดนัดยิงได้สิบสามเสียแค่สามเองนะกองหลังของไนจีเรียแจ่มมากๆเลยนะแปดนัดนี่เสียแค่สามลูกเองส่วนทางฝั่งอียิปต์แปดนัดนี่ยิงได้สิบห้าเสียห้านะก็เกมลุกทางอียิปต์ดีกว่าแต่เกมรับทางไนจีเรียดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยว่ามีใครลงสนามกันบ้าง เริ่มจากตัวผู้เล่นเจ็บกันหน่อยตัวผู้เล่นเจ็บทางฝั่งไนจีเรียก็จะมีบาโลกันตัวเดียวนะเป็นศูนย์หน้าจากกลาสโกเรนเจอร์แล้วก็อิกาโลนะอิกาโลที่เคยมาอยู่แมนยูนะก็ยังลงสนามไม่ได้แต่ว่าไม่น่ามีผลต่อไนจีเรียมากมายนะเพราะไนจีเรียชุดนี้เกมลุกน่ากลัวมากๆเลยนะทางฝั่งอียิปต์ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะก็ยังฟิตพร้อมลงสนามพร้อมกันทุกคน มาดูทางฝั่งไนจีเรียก่อน สาม ห้า สอง โกเป็นโอโคเย่เซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นอามาเลอูทรอสโอกองแล้วก็อาวาเซียมนะมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นอเล็กซ์อีโวบี้วินเฟดเอนดีดีอาริโบนะทางฝั่งซ้ายเป็นคอลลินทางฝั่งขวาเป็นซีมอนนะศูนย์หน้าเป็นมูซ่ากับอีเฮียนาโชนะดูจากชื่อแล้วเรารู้จักกันเยอะกว่านะจาก ที่ดูแล้วเนี่ยเยอะกว่าทางฝั่งอียิปต์นะทางมูซ่านี่ก็ศูนย์หน้าเฟยนูดนะอีเฮียนาโชนี่ก็เป็นของเลสเตอร์เอ็นดีดีของเลสเตอร์นะอีโวบี้ของเอเวอร์ตันนะก็ชื่อจะคุ้นหูเรามากกว่านะแล้วก็เป็นศูนย์หน้าที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยมูซ่ากับอีเฮียนาโชมาดูทางฝั่งอียิปต์อียิปต์เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นเชนาวีเซนเตอร์แบ็กเป็นฮากาซี่กับฮัมดี้ทางฝั่งซ้ายเป็นฟาตูทางฝั่งขวาเป็นทาฟิก มิดฟิลด์ตัวรับสองตัวเป็นซูลายากับ โมฮัมเหม็ดเอลนีนี่มิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวเป็นเชอริฟซาอิดและก็ซาร่านะตัวเก่งซาร่าแล้วก็ข้างหน้าเป็นมามุดนะศูนย์หน้าจากสตุตการ์ดก็ดูจากตัวผู้เล่นแล้วตัวทางฝั่งไนจีเรียดูน่ากลัวกว่านะต่อให้อียิปต์มีทางซาร่าแต่ว่าตัวเดียวนี้ก็จะไม่น่าจะมีคู่หูเหมือนใน ลิเวอร์พูลนะลิเวอร์พูลมันยังมีมาเน่ช่วยมีโจต้ามีเฟอร์มิโนช่วยนะแต่ในอียิปต์นี่ต้องเล่นเป็นพระเอกคนเดียวสำหรับซาร่าน่าจะเหนื่อยหน่อยละซาร่าเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้สูสีมากๆเลยนะให้เป็นราคาเสมออียิปต์นะอียิปต์ต่อน้ำนิดหน่อยนะแล้วก็ไนจีเรียก็ได้เต็มนะวันนี้สกอร์สูงต่ำอยู่ลูกครึ่งควบสองเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเลือกใครในวันนี้ วันนี้ผมมองไปที่ไนจีเรียนะอย่างที่บอกเมื่อกี้คือค่อนข้างสูสีกันนะและเป็นนัดแรกอะ่ะผมว่ามันน่าจะเล่นกันแบบรัดกุมนะแล้วก็ ไม่ผีผามเข้าทำกันทั้งคู่น่าจะ อาจจะมุมเสมออาจจะมีสูงเพราะว่าถ้าใครแพ้นัดนี้เนี่ยนัดหน้าลำบากเลยเพราะว่าเป็นทีมวางด้วยกันทั้งคู่นะถ้าเสมอกันเนี่ยจะเป็นผลดีของต่อทั้งคู่มากกว่านะเพราะว่าอีกสองทีมร่วมกลุ่มก็น่าจะเป็นหมูให้เชือดนะก็กอดคอกันเสมอนัดนี้แล้วก็ไป เก็บแต้มจากหมูทั้งสองทีมที่ดูมาเมื่อกี้คือกินีกับซูดานเนาะก็วันนี้ราคาเสมอผมยังชอบไนจีเรียมากกว่านะชอบความครบเครื่องในตรงกลางกับ เกมลุกของไนจีเรียมากกว่าเกมลุกของไนจีเรียแล้วก็เกมรับของไนจีเรียก็ค่อนข้างดีนะจากสถิติที่เห็นมา ไนจีเรียเกมลุกก็ยังมีอีโวบี้นะมี เอ็น ดี ดี มีมูซ่าแล้วก็มีอีเฮนาโชเนี่ยสี่ตัวผมว่าน่าจะร่วมกันทำเกมได้ดีกว่าซาร่าคนเดียวนะซาร่าคนเดียวคงจะเหนื่อยหน่อยนะวันนี้วันนี้ผมเลือกไปที่ไนจีเรียนะราคาเสมอ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม แอท เอส ซี เอส เอ็น นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้เนาะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกนี่บอลแอฟริกาก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้แอดเข้ามาไว้นะต่ออย่างที่บอกอะก่อนเตะผมก็จะมีอัปเดตข้อมูลเรียลไทม์ให้ใน กลุ่มไลน์นะว่าเออเฮ้ยราคามีการเปลี่ยนแปลงไหมมีตัวผู้เล่นเจ็บเพิ่มเติมไหมก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ในกลุ่มไลน์นะส่วนอีกสองช่องทางก็คือ Facebook กับ YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper ของผมนะก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมทำมาให้ในทุกๆวันนะก็ใครสะดวกดูทาง Facebook ก็ดูที่ Facebook ใครสะดวกดู YouTube ก็ดู YouTube ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปไปอัปเดตไว้ทั้งสองแพลตฟอร์มก็ตามดูกันได้เนาะฝากไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper วันนี้เป็น African Nation Cup นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูก่อนต้องดูก่อนนะว่ามัน African Nation Cup อ่ะมันมีเตะทุกวันอยู่แล้วช่วงนี้แต่ว่าถ้าวันไหนมีบอลลีกคู่น่าสนใจกว่าก็จะหนักไปทางบอลลีกนะแต่ถ้าวันไหนไม่ไม่มีบอลลีกที่น่าสนใจก็จะโยกมาเป็น African Nation Cup ในช่วงนี้โอเคตามนี้นะวันนี้เลือกที่ไนจีเรียนะผมฝากไว้วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ